บอกเลยว่าแก๊งในวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจกันรวมตัวกัน
ทุกคนมีเรื่องจะ
มีเรื่องจะเมา มี member ท่านหนึ่ง
ตดใส่หน้าดิฉันค่ะ
หน้าฉันอยู่ข้างๆเอวเขา แล้วตอนที่ปูดนี่ก็แบบโอ้หน้าฉัน ฉันก็เลยแบบโอ้ แล้วประเด็นคือโมบายก็ดมให้ด้วยเว้ยโทษนะคะ ตอนนี้มี member เต้นแล้วค่ะ
ซ้อมค่ะใส่บิกินี่เต้น TikTok
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ก็เดี๋ยวเนยกับหนูจะไปพายเรือคายัก
บ้า ทุกคนเจนบอกปวดตอน
เจนจะมาตดตรงนี้ไม่ได้ น้องโมน้องเลของเรา
ใช่น้องไม่เล็กแล้วนะคะ
ไอ้โม
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
เราเหรอไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราเลยติดสัญญา
อุ้ยเสียงดัง ลืมตัวแป๊บนึงนะฮะ ยังไม่ได้ทาครีมด้วยงั้นเดี๋ยวมาเป็นแบบ beauty blogger มา
เออรีวิวครีมไปดิ
รีวิวครีมเซลเซล
เป็นไร น้องออนลบรูปเลย ลบรูปเลยน้องออน
เพิ่งลองเมื่อกี้แล้วกดไลฟ์อยู่ เอ้ยก็เอ้ยไลฟ์แล้ว ตอนนี้กำลังขน เขาบอกว่าไม้มะยม
ใช่ตีตาย
ตีให้ตาย
ไม้มะยมตีไม่ตายนะ
มันเอาเหรอ ต้องไม้อะไร ไม้หน้าสาม
ไม้กันกล้วย
แป๊บนึงไปเอาน้องครีม น้องออย member ใหม่ใช่ค่ะ น้องออยไปโผล่ในร้านนางเงือกเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบทาครีมนิดนึงนะฮะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็
เข้าเดอะฟิกนะ
อุ้ย Elish Water
เราเข้า Disney Plus Hotstar ดีกว่า
เฮ้ยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
มีหนังมากมาย หนังเยอะมาก
ไม่เหงาเลยอ่ะ
โอ้โหเพราะมี
ชื่อโมมี่มูมี่เอ้า
แป๊บนึงนะมีไอไม่มัน search ไม่เจอเธอบอกไปเขาก็ไม่เจอหรอก มีคนถามว่าอยู่กับใครบ้างไม่บอก
ไม่บอกจะได้หาด้วย
ไม่บอก
คนถามตอนแรกซื้อเลย
ไม่บอก ไม่บอกหรอกแป๊บนึงไม่ได้ถ่ายคลิป ตอนแรกจะตั้งกล้องนะ แต่ก็อย่าเลยแป๊บนึง
ตอนแรกหนูว่าจะเอาขาตั้งกล้องมาแต่ว่ากระเป๋าเต็ม
เออเฮ้ยมีคนทายได้ถูกอยู่นะ member ในวันนี้
เสียงเราจะพอพิง
ต้องไม่มีหนูแน่เลย
โอ้โหเสียงเธอชัดเลย
เสียงเธอชัดมาก เสียงเธอชัดมาก
ใครอ่ะแล้วใครอยู่อ่ะ
เล่น
เอ้ยใครอ่ะ
เล่นน้ำมาครับขอได้ยินเสียงเจนมีพี่เนยแน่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 บอกเลยว่าแก๊งในวันนี้เรา
ให้เวลาเลย
ไม่ได้ตั้งใจกันรวมตัวกัน แต่เกิดจากการที่อะไรบ้างมีที่มาที่ไปไหมคะเพื่อนไม่บอก
ก็ตอนนั้นไม่ตอนนั้นที่ไปถ่าย AIS ที่ไปถ่ายฟุตบอล
อ่า อ่า
เก่งมาก
ลีก
ซึ่งดิฉันไม่ได้ไปถ่ายด้วยนะ
เราก็มีคนหนึ่งพูดว่า เฮ้ยอยากไปทะเล แล้วสักพักหนึ่งก็มีคนบอกว่าเฮ้ยไปดิอ่ะไปดิไปดิไปดิแล้วเจนก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมา
อ่า อ่า
น่าก็ได้ไป
อืม
ใช่
ก็ตามนั้นเลยฮะเป็นแก๊งที่งงมากเพราะว่าทุกคนใน member ท่านอื่นก็สงสัยว่ามันรวมตัวกันได้ยังไงวะ แม้แต่พี่แก้วก็บอกว่าเออเป็นกลุ่มที่แปลกดีนะ ไม่แต่เราไปเที่ยวด้วยกันหมดได้หมดฮะไม่ได้แบบต้องเขาเรียกว่าอยู่กับแก๊งแก๊งนู่นแก๊งนี่เป็นพิเศษอะไรประมาณนี้ฮะสนุกสนาน
นั่นดิ
อันนี้ก็คือนัดกันก่อนแค่วีคเดียวปะใช่ไหม
ไม่ถึง
อืม
นัดกันแค่ประมาณ 4 วัน
ลูก
ไม่คือคุยกันไว้นานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะแบบตกลงปรงใจกัน
ไม่ใช่ผ่านมานานแล้วเออแต่คุยกันมานาน
ตกลงปรงใจเป็นชิ้นเป็นอันนี่ไงฉันรู้แล้วฉันเอาตั้งไว้ตรงนี้ไงฉันตั้ง
เรียกว่าแกมบังคับ เรียกว่าแกมบังคับเพราะว่าเจนก็คือบังคับทุกคนในกลุ่ม
เพราะว่าเจนอะเอาง่ายๆเลยก็คือแบบมาโอนตังกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นวิธีการที่ดีในเมื่อเราจ่ายตังค์แล้วเราต้องมา พี่เจนขอไอ้กล่องทิชชู่หน่อย
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะเธอ
เฮ้ยเธอแป๊บนึงเหลือให้เขากินบ้าง
หมดแล้วไม่ได้กิน
เฮ้ย
กินถั่วปะ
เอาอีกแล้ว
ทุกคนมีเรื่องจะ
มีเรื่องจะเมามีเรื่องจะเมา
มีเรื่องจะบอก
เรื่อง มี member ท่านหนึ่ง
ตดใส่หน้า
ดิฉันค่ะ คนอีกฝั่งหนึ่งตรงนั่งไม่มีใครนั่งเลยแต่ตรงนี้คือนั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็บอกว่าเอ้ยขอตดได้ไหมไอเราก็แบบมันอาจจะแบบพูดเล่นๆเลย
มี member ท่านหนึ่ง
ใช่แล้ว member ท่านหนึ่งก็แบบได้เปล่งออกมาจากลมปราณของเขา
ใช่คือ
เราก็แบบเอ๊ะ
ไม่คือเธอนั่งข้างๆแต่หน้าฉันน่ะอยู่ข้างๆเอวเขา หน้าฉันอยู่ข้างๆเอวเขาแล้วตอนที่เสียงมันปูดนี่ก็แบบโอ้หน้าฉันฉันก็เลยแบบโอ้
ใช่
My God คือพวกเราสามคนนะแบบพร้อมใจกันแบบ
ตอนนั้นเจนก็พูดแล้วไง
โอ
กั้นหาย้ใจ
แล้วคือฉันกั้นหายใจเว้ยแล้วคือ
ก็กั้นหายใจ
แล้ว member ท่านนั้นก็ถามว่าหอมไหมเอ้ยเหม็นไหมนี่ก็บอกว่า
แล้วฉันก็ดมให้
แล้วประเด็นคือโมบายก็ดมให้ด้วยเว้ย แล้วหนูไปดมให้เขาทำไม
อยากรู้ไงมีกลิ่นไหม
ชอบกลิ่นเหม็น
ชอบกินเหม็นๆนะเค
เป็นแบบว่าไซเรนมาให้เราแล้วว่าเอ้ยมันกำลัง
อ่า
อ๋อ
มานะมันกำลังจะออกแล้วนะตดได้ไหมขออนุญาตก่อนบอกว่าเอาเลยเอาเลย
แต่ตดมีเสียงไม่มีกลิ่น
เอาเลยต่อเลย
เขาก็บอกเอาเลยตามสบายเอาเลย
ไม่เพราะเสียงมันน่ากลัวไงเมื่อกี้ก็เลยตกใจ
อืม
ไม่เคยได้ยินทฤษฎีนี้เปล่าว่าเขาบอกว่าถ้าเราตดเสียงดังมันจะมีกลิ่นแต่ถ้าเราตดแอบๆอ่ะมันจะมีกลิ่น
จะไม่มีกลิ่น มันก็คือตดนั่นแหละ
มัน
มันคือลม
ที่ใช้ความสมาธิในการเบ่งนานมาก
เธอเบ่งด้วยเหรอ
นี้ไม่มีอะไรออกมาด้วย
ดีที่ไม่มีเนื้อออกมาด้วยนะ กิน นมอยู่ กินขนมอยู่
ไม่ได้
เออ กินขนมอยู่
กินก็ได้นะ
เราตลกสุดใช่ไหมคะ คือตอนที่เราขามาเราอะเอาจริงๆ ขอถามหน่อยเราได้เช็คกรมอุตุปะ เฮ้ย
เช็คก็เราก็รู้แล้วว่าวันนี้ฝนจะตก
ใช่แต่เราไม่คิดว่า
ทุกคนก็
หมายถึงว่าแบบ
คือเราคิดว่ามันน่าจะฝนตกแบบครึมๆอ่ะมันบอกประมาณแบบกึ่มๆเออแล้วก็เหมือนแบบตอนที่เราออกมาจากตัวเมืองใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบสถานการณ์ยังโอเคอยู่แค่ครึมๆเฉยๆไม่มีแดดจนมากลางทะเลปุ๊บแหวกแหวกแหวกโอ้โหสนุกสนานกันไปนะฮะ
ทุกคนไปดูได้ใน vlog เจนนะคะ
ได้มันไม่มีฝนคือเราไม่คิดว่าตรงนี้จะตกจริงๆแล้วคือมันก็มาตกตอนที่เรานั่งบนเรือสามารถติดตามได้ใน vlog ของเจนะเดี๋ยวเจนทำ vlog
น่าจะถ่ายเมื่อกี้ตั้งกล้อง
รู้เงี้ยคือเจนไม่ต้องเกาะมือเนยนะเจนอยู่เฉยๆแล้วก็ตั้งกล้องไว้อะไรเงี้ย
อุ้ย
ต้องพัง
เออ
หมดเลย
น่าสนเอ้ยกล้องยังไม่พังกล้องยังได้อยู่น่าแต่เพราะเราปลอดภัยอ่ะก็คือเหมือนเขาก็คือคนขับมีทักษะแน่นอน ไม่งั้นเราก็ <laughs> แต่เรารอดปลอดภัยอ่ะแล้วก็
นี่เลย
ใช่แล้วก็ไปเล่าให้ครูปิ่มฟังตลกมากเหมือนแบบครูปิ่มรู้ไหมเราอยู่ที่ไหนอะไรเดี๋ยวครูปิ่มตามมานะฮะหวังว่าครูปิ่มจะตามมาเขาบอกว่าดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเด็ก
มาดูแลหน่อย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปปีนผา จะไปเล่นพาราชูท น้ำดูปะการัง
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิดำน้ำอะไรวะอะไรต่อ
น้ำดูประกาศ
ๆดูปะการัง
ยิมนะจะไปดูปลา
ดีแหละ
จะเป็นครูสอนอะไร
เอาไปให้เขาเหรอหรือว่าว
างไว้
เขาบอกขอดูหน้าหน่อยไม่ค่ะไม่ให้ดูค่ะ member ขอความเป็น privacy เพราะอะไรเพราะหน้าสด ขอเป็น privacy เขาคืนนี้จะนอนไหมก็คง
กี่โมงแล้ว
หนูว่าหนูนอน หรือเปล่า หรือว่าหนูจะได้นอนไหมนะ
จะตกดีเหรอ
ไม่ได้ อย่าใส่ร้าย
อย่านั่งท่านั้น
อย่านั่งท่านั้น
อันนี้คือมองแล้วนะ
จานให้
เก่งดูดิ
อุ้ยเก่งมากเลยน้องเจน
อะไรเนี่ยเปิดหนังก็ไม่ดูเนี่ยมาดู
คนชอบถามอยู่กับใครบ้างอยู่กับใครบ้างไม่บอกฮะให้เดาเสียงเอาเองว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นกันเกิด ในครั้งนี้
ที่พักดี บอกว่าที่พักดีมากอะไรเนี่ยแต่ไม่บอกชื่อที่พัก
ทำไมอ่ะ ทำไมโปรโมทอ่ะ
ที่พักดีมาก
เธอได้อะไรหรือเปล่าเธอได้อะไรหรือเปล่า
อะไรวะ
ไม่ได้ไปถึงที่พักบริการดีมากไงแบบตกใจไม่เคยไปที่ไหนแล้วแบบมันดีขนาดนี้ หรือพอช่วงโควิดก็ไม่รู้เขาก็เลยบริการให้หมดเลย
อาจจะเป็นช่วงโควิดเขาแบบเพิ่งได้เปิดปะก็คือแบบเกาะเปิดเราถึงได้มานะทุกคนแล้วก็เรามีมาตรการเข้มงวดมากๆจริงๆแล้วเราก็มานั่งโชว์แผงวัคซีนที่เราฉีดมา <laughs> อะไรเวนั้นอย่างเงี้ยโทษนะคะตอนนี้มี member เต้นแล้วค่ะ
ซ้อมค่ะใส่บิกินี่เต้น TikTok
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาจริงแฟนคลับรอดูแล้วนะ
ล้อเล่นล้อเล่นพี่พูดว่าล้อเล่นอ่ะล้อเล่น
ตอบที่พูดว่าล้อเล่นอ่ะถ่ายแล้ว
มีคนถามพี่ออนไม่อายหน้าสดเหรอถ้าอายก็คงไม่มานั่งไลฟ์ตรงนี้
แรงอยู่นะ
ถ้าอายก็คงแต่ก่อนเคยอายค่ะลบคิ้วข้างหนึ่งก็เฮ้ยซีเรียสมากคิ้วหายอะไรอย่างเงี้ย
เธอห่วงคิ้ว
แต่ก่อนฉันห่วงคิ้วตอนนี้คิ้วบางก็เขียนเอาก็แค่นั้นแหละ ประมาณนั้นแหละทุกคนแบบโม
โมอะไร
เป็นเด็กเรียบร้อย <laughs> เอาอะไรมาเรียบร้อยก่อน
ใช่พรุ่งนี้ไปดำน้ำแล้วใส่
พรุ่งนี้เดี๋ยวน้องๆจะไปดำน้ำนะคะส่วนคนแก่
แล้วใส่เสื้อคอเต่าไปดำน้ำแต่ว่า
ดำน้ำเป็นแบบชุดปะกะดำน้ำปะการังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนคนแก่ก็จะแบบเนาะเนยเนาะ
อะไรใครแก่
ก็เดี๋ยวเนยกับหนูจะไปพายเรือคายัก
บ้า
ทุกคนเจนบอกปวดตอน
เจนจะมาตดตรงนี้ไม่ได้ พี่ไลฟ์อยู่
ได้
อย่าตดใส่หน้าพี่ก็พอหรือไม่หนูไปตดเตียงที่หนูนอนเนี่ยมันตดเตียงที่พี่นั่ง เอาไป
เป็นมลพิษทางอากาศ
ไม่เลยคือแบบอากาศมันก็วนเวียนอยู่เท่าเนี้ย
ช่วยกันดม
ช่วยกันสูด
พี่ออนหนูยังไม่ได้ตด
อุ้ยเดี๋ยวภาพลักษณ์น้องกลายเป็นเด็กหญิงตด
เสียใจ
คลิปคู่หน่อยคลิปคู่หน่อยเรา
หายหมดแล้วเนี่ย
คลิปคู่หน่อย
เมื่อกี้ที่พูดไปคือโกหกทั้งหมดเลยนะแบบ
ใช่เมื่อกี้พูดเล่นหมดเลย
อ๋อวันนี้เจนเก่งมากเจนเป็นคนขับรถพาเราทุกคนมานะคะ
เจนก็น่าเครียดเลย
แล้วเจนก็คือเครียดตลอด
เจนก็น่าเครียด
เจนก็บอกว่าเหนื่อยแล้วจะให้โมบายขับตอน
ก็คือเหมือนหนูก็ให้ความหวังน้องเจนไปนิดนึงว่าแบบเจนเหนื่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่อ่ะเป็นกำลังใจให้เจนเองคือไม่ยอมสลับขับให้ด้วยนะเพราะไม่ได้เพราะหนูไม่มีใบขับขี่ไงมันผิดกฎหมายนะคะต้องมีใบขับขี่ก่อน แล้วน้องเจนมีคนบอกว่าดู MV ลิซ่ายังคะดูแล้วค่ะแล้วก็ฟังเพลงตั้งแต่กรุงเทพยันที่จังหวัดอุ้ยเป็นไรไหมน่ะ
โอเคใช่ไหม
โอเคใช่ไหมลูก
แค่ไอ
โอเค
แค่ไอเฉยๆ
เป็นห่วงไงน้องโมน้องเลของเรา
อะไร
วะ
น้องเล็ก
เอาเลยมาน้องเล็กแค่
ปีไม่เคยพูดเลย
เอาเลยมาน้องเล็กของเรา
ใช่น้องไม่เล็กแล้วนะคะ
ไอ้โม
ไม่ตัวไม่เล็กแล้วแบบสูงจัง
รู้สึกได้ปะของใคร
ของใคร
ของพี่เอง
ของใคร
ก็กินข้าวอยู่แล้ว
เอาไปเก็บ
I'm so sorry
แล้วทำไมฉันไม่มีผ้าเช็ดหัวอยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าว
หัวใครใช้เกิน
ไม่ใช่หนูแล้วหนึ่ง
พูดมาอย่า
ฉันใช้ผืนเดียว
โมบายเอาไว้โถชักโครก
ฉันใช้ผืนเดียวนะ
ไอ้บางอา
โมบายใช้เกิน
นี่เธอมันมีอันนึงแขวนอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะแล้วหนูตากไว้ไหนวะทำไมมันมืดๆอ๋อแต่เน็ตมันไม่ดีอ่ะตรงเนี้ยคือเน็ตเขาแบบปิงมากอ่ะบินมันบินเน็ตบินแล้วทำไมเน็ตมันไม่เนี่ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application